สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
มาจ้ะวันนี้ก็เป็นวันที่ว่า เป็น วันสำคัญวันพิเศษอีกวันหนึ่งนะจ๊ะแต่ก็ยังไม่ถึงกับพิเศษมากนะจ๊ะวันนี้ เพราะว่า พอดีแมรี่นะจ๊ะวันเกิดแมรี่เป็นวันที่ยี่สิบแปดมกรานะจ๊ะแต่ว่านี่เป็นวันที่ยี่สิบหกอยู่นะจ๊ะ พอดี พวกพี่โยน้องนี้น้องแนน ก็เลย ไปซื้อเนื้อย่างมาเลี้ยงงานวันเกิดแมรี่นะจ๊ะ เพราะว่าน้องนิ้งเนี่ยจะอยู่เวรกะดึกนะจ๊ะจะเข้ากะกลางคืนที่นี่ในวันที่ยี่สิบแปดก็จะไม่สามารถที่จะมานั่งกินรวมกันได้ก็เลยถือโอกาสจัด
อยากกินตุ้งอ่ะ
วันเกิดให้แมรี่ในวันอาทิตย์นี้เลยนะจ๊ะนี่ แล้วพอดีก็ตรงกับวันเกิดของ
ตุ้ง
ของพ่อด้วยนะจ๊ะก็เลย จัดวันที่ยี่สิบหกนี้เลยเพราะว่าจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาว่าถ้าจัดวันที่ยี่สิบแปดก็จะเป็นวันทำงานแล้วก็วัน อยู่เวรอะไรกันด้วยนะจ๊ะพอพี่โยก็มีเวรกันนะจ๊ะวันที่ยี่สิบแปด ตรงนี้ก็เข้ากะดึก จักเจ้าภาพอะไรไปไหนอีกน้อนี่ จ้ะพี่โยจะพามาดูนะจ๊ะว่าเนื้อย่างบ้านพี่โยนี่ได้หลายไหม จ้ะ อันนี้คือจุดหนึ่งนี่สามร้อยเลยนะจ๊ะนี่ พักถาดหนึ่ง วันนี้ซื้อมาสามชุดนะจ๊ะนี่กะบ่า กินให้อิ่มเลยนี่ แล้วแก้มอิ่มไหมลูกกะบ่า
รู้เอ็มกว่าใคร กระทะรั่วเหรอ ว่ารู้แอบ
ไม่รั่วดอกน้ำล้น ไปเยอะโพด
รู้แอบกินใครเหรอ
เออ จ้ะอันนี้พี่โยก็จะให้ดูลูกหลานนะจ๊ะนี่ อันนี้ก็น้องแก้มนะจ๊ะ อันนี้ก็น้องแนนอันนั้นก็น้องเติร์ดนะจ๊ะ เป็นลูกของน้องแนทอันนั้นน้องแนทก็เป็น ลูกสาวของน้องแก้มนะจ๊ะ โอ้หนูมาแล้วจ้ะจะภาพใหญ่ลายเสือมาเลยนะจ๊ะเนี่ย
ยายหนูจะโชว์หนูจะกินให้ยายด้วย
เออไหนติดกิบอะไรมาดูด้วยนี่มัน
ไหนลูก
จะภาพมานั่งหัวโตะเลยนี่
หนูจะกินให้ยายด้วย
แต่รู้ติ๊กติ๊กนี่ยายสวยนี่
ใช่จะกินดอกไม้ให้ยาย
เดี๋ยวให้จะภาพใหญ่นั่งหัวโตะเลยนะจ๊ะนี่ อันนี้ก็เป็นแต่ก็ยังไม่ถึงวันเกิดแมรี่โดยตรงนะจ๊ะเป็นวันที่ยี่สิบแปดแต่พอดี น้องอะไรตรงนั้นอันนู้นก็น้องนิ้งก็มาเลยนะจ๊ะนะ
สวัสดีจ้า
อันนู้นน้องนายนะจ๊ะเนี่ย ทีมงานตัดอ้อยด้วยกันแต่ก็เป็นเพื่อนกับหลานติ้งนั่นแหละจ๊ะนี่ จักหลานติ้งไปไหนน้อนี่
ไม่ใช่อ่อย
อันนี้ก็
โดนัทเห็นบอกรายงานว่าร้านคุณไปไหน
อันนี้ก็น้อง
ร้านที่ไปขึ้นอ้อยจ้า อันนี้
จ้ะ โอ้นี่
มาเด้อจ้ะเด้อมากินด้วยกันเด้อจ้ะเด้อ
วันนี้ น้องแก้มเตรียม กระทะไว้ให้ยายเลยนี่นะ
ว่าง ว่างเลยจ้ะ หนูหาอันนั้นปูเลยลูก
อันนี้ยังมาไม่ครบด้วยจ้ะอันนู้นพ่อน้องแก้มก็นั่งรออยู่บนรถแล้วจ้ะนี่
โอ้เจ๊กเจ๊ก
<laughs> มานั่งไม่ได้แล้วจ้ะเพราะว่าขาที่ว่าไปพามานะจ๊ะก็เลยต้องนั่ง บนรถบนอะไรหาเก้าอี้อะไรนั่งนี่นะจ๊ะถึงจะนั่งได้
พกมาไหมนี่
มาก็ดูก็นั่งนั่นไม่ได้ต้องหาเก้าอี้เอาเก้าอี้หัวกลมอะไรมานั่งเขาจะ
ไหน
เดี๋ยวให้
ไหนยางล่ะยางยางไว้ไหน
จ้ะ
ตะเกงนั่น
เนื้อย่างหนึ่งชุดพักเต็มถาดเลยจ้ะนี่สามร้อย
น้องเกมไม่เอาไอ้ใส่
แต่ว่ากุ้งนั่นน้องแน่นั่นซื้อมา น้องนี้มันซื้อมาเพิ่มด้วยจ้ะนะแต่ว่า หมูเนื้อหมูนั่นคืออยู่ในหม้อเลยจ้ะหนึ่งชุดนะที่ว่าพี่โยร้านประจำที่พี่โยเคยพาไปกินหรือว่าซื้อมากินกับบ้านนี่แหละจ้ะนี่
เดี๋ยวอันนั้นได้ไปไปแล้วน้ำจัดการ ทำให้เกิดอันนี้นะอย่างไปนู่น ไป ส่งมาดอกจะจับคือเดียวแหละ ไป
อ่าก็ลงมือเริ่มกินกันเลยนะจ๊ะนี่ก็ เริ่มย่างเริ่มอะไรกันเลยแต่ว่าเต๋าแมรี่ยังไม่ได้ลงมือนะจ๊ะเพราะว่าจักเดินไปไหนมา
แต่ที่หากุญแจกุญแจของดอก
แมรี่ต้องขยับ
น้ำแข็ง
กระทะไปทางแมรี่อีกเด้อนะมันเชียงเอียงไปทางน้องแก้มหลาย
เกมไงเลยแม่เลยนะ
หาของมาเทิร์นฟังน้องแก้ม
หาแม่อีกนั่น ต้องหาของนั่น
หาปลาอะไรมาเทิร์นฟังนี่ กระทะจะได้ไม่เอียง
มันอยู่ไหนนอนนี่หนู
นี่นะจ๊ะ ถือว่าเป็นการฉลองวันเกิดแม่ก็พ่อไปพร้อมกันเลยเด้อจ้ะนี่ <laughs> ว่าพ่อพี่โยเกิดวันที่สิบหกนี่เด้อจ้ะ แต่ของแมรี่นี่จัดก่อนล่วงหน้าเพราะว่า น้องนิ้งก็เข้ากะดึกพี่โยก็มีเวรวันที่ยี่สิบแปดพอดีนะจ๊ะก็เลย จัดวันนี้เลยนะจ๊ะนี่ก็จะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน
เขาหน่อยมันไม่ปุ๊บมันหนัก ไว้นิดเดียว
จ้ะเดี๋ยวพี่โยก็จะ ไปนั่งกินหล้อมวงกันน้องแกมน้องแกมกวักมือเรียกเลยเด้อจ้ะนะ
น้องแฝงว่าเอียมันหนัก
แล้วก็ใส่เห็ดลงไป
สวัสดีจ้ามาเด้อจ้ะ มากินเนื้อย่างวันเกิดแมรี่
รู้สึกว่าแต่ วันนี้นึกว่าแต่วันเกิดป่า
วันเกิดยายดิแต่ว่าจัดก่อนวันเกิดยายที่ยี่สิบแปดจัดก่อนเพราะว่าป่ากับเขาเว้นกัน
ไม่มีคนวางเลยลูกปานนี้ก็จะไม่ได้นั่นดิ
ปานนี้ก็อยู่เวรดึกไปปานนี้ก็เขากลางคืน
รวมร้อยช่วยกัน
ร่วมด้วยช่วยกัน
กระทะนี่เน้นแต่เฮ็ดแหละ <laughs> ตักอย่างอื่นยังไม่ต้อง
เดี๋ยวใคร
อืม
โทรมาละใช่
โชคหนูขอวุ้นเส้นหน่อย
ตอนนี้ปลา
ฮัลโหล
หนูอยากกินวุ้นเส้น
ดูบางหายา
อยู่บ้าน
แกมเข้าไปเอาโทรศัพท์ให้ตาไปบ้านอยู่ข้างใน
ค่ะ โทรมา
เออ
หาทุบแต่ง
เดี๋ยวหาที่ก่อนหาที่ก่อนแล้วที่นี่ก่อน
อืม
มาได้จ้ะนี่
หนามาหา
พอดี หลายด้วยจ้ะคนหลายก็เลยนั่งบนหมาหินอ่อนไม่ได้ด้วยจ้ะนี่ เวลาอยู่รวมกันหลายๆคนแล้ว คนเยอะจ้ะ ก็เลยอาศัยแบบมานั่ง กาพื้นเอานะจ๊ะนี่
ถ้าพืชนี่แหละดีจ้ะโอ้นั่นได้แม่บัดเทศนิ้งเป๊ะๆให้ดูมันเอาไอ้นั่นไปนั่นไปโอ้คนนี้ลูกไอ้เนี่ยนะ มาอยู่คู่รู้
บอกว่าเรา
เอาไอ้กุญแจไปเอาไอ้คุกไอ้ในนั้นมาสรุปนะ
เนี่ยมันยัง
เออในห่วงยาง
จะพึ่งใจมันไอ้นะ
ดู ดูดู ดูไอ้มันมีไอ้นั่นอยู่ตรง ก็ใส่กระตาหรือใส่ใบไอ้กระป้ายน่ะมันอยู่ขวดนี่ดูให้ยายได้
อันทวงมันยืมหน่อย
มึงเลาะตูนน่ะเนี่ย
จักเอาฟ้าไอ้นี่มาวางไว้ทำไม
ไม่ได้กำเลยใช่ไหม
น่าจะขับไว้มาวางไว้เฉย
แสนห้าพันน่ะห้าพันก็ทุกวันหัก
นี่แหละเนี่ยจะเอาไอ้นี่นั่น
นะลองขึ้นแล้วเขาก็
กินแล้ว
ขายเขาก็เอาขึ้นขึ้นขึ้น
ทำไมกุ้ง
พวกแม่เส้นพวกที่ได้รับรางวัล
กุ้งตัวน้อย
เลยไม่ได้ทาดอก
ก็มีแต่เป็นงานชนะก็มี
เอาทางหนังไว้นะ
อย่าใส่ลายพ่อก่อนด้วยไหมเพราะว่าเนี่ยมันน้ำมันรั่วออกมาข้างนอก
เออ โอ้
มันหล่นเขารูนั่นแหละมัน
เขาพากันไปนำ
นั่น
มันอยากลุกลุก
แม่นี่ของใคร
เออไม่ได้เอาทานมาไหวๆได้เราลุกไปไหนได้นะ
เมาเขา ขอบคุณภาษาหนังต่ออนามัย
ไม่ไม่อยากได้ยิงหมาดมันได้ละ
เดินมาเดินทางเลย หนังต่ออนามัยตก เขาบอกที่นี่เดี๋ยว
นี่คือหมู
อืม
แต่ตกเนี้ยแหละ
ตอนนั้นน้ำจิ้มป่า
เอาของเนี้ย
อืมไม่เห็นมีน้ำจิ้ม
ไป
น้ำจิ้มได้แจกไปไหนล่ะลูกนั่งไปเอาถ้วยมาอีกไปลูกไป ต้องแม่ก็ได้แล้วก็ก็ดู
อันนี้ของหนูก็มียา
ของพี่โยก็เชิงจะ ยังนานหน่อยจะเพราะว่าพึ่งใส่นะจ๊ะนี่
เดี๋ยว
ทางนู้นเขาได้กินกันแล้วจ้ะ
เดี๋ยวกระโดดไปทางนู้นก่อนยืมกินก่อนเด้อใครจุก
อร่อยใครหยัดฟ้าอะไรใช่
ไอ้นายมึงได้อะไรจะเข้าถึงไหนนาย
นัด
ไปข้ามเหรอ โอ้
หล่อนั่นแหละเนี่ยเอ้ย
ว่าตบถ่ายนี่ลูก
โด
ถ้ามันก็จะสูงนิดนึง
ยาย
อืม เดี๋ยวไป
ขาเตาไม่เท่ากันในขาเตาฝั่งนู้นน่ะสูง
อยากดูมันมันอยู่ในกระลังหรือมันอยู่ในอะไรนี่เนี่ยในกระตา
เห็นไหม
หาในกำลัง
มีอีกไหมอะไรที่เป็นนั่นน่ะนะ
ลังอันไหน
เอามาอีกจักดู
ทำบุญ
มีไหม
บุญอันไหนไม่ใช่ตรงฟัง
กัน
ไม่ใช่จะอยู่ในโลกนั้น
มันขาดอีกอันนึง
ต้องหามาอีกฝั่ง
ไหนใครขอฟ้าไอ้น่ะเบียร์เทีย
อันนี้ก็ไม่ได้
นะ ไอเปิดให้มันเลยนี่
เออ ก็มันทำไม่ได้ที่แล้ว
ได้เปิดทุก
ไปหาทานก็ได้
เปิดทุกขวดเลยเปิดรอ
อืม
เปิดรอ
เปิดรอเปิดรอ
มา
เราไปที่ไหนนู้น
อืมอ่ะ
ใครเมา
ขั้นพ่อนั่นแหละนี่นะ
น่าจะจากกว่าจะได้กินแต่ละที่ก็นี่แหละจ้ะ
ยายหนูจองน้ำแดงไว้เลย
เออจองเลย นั่นแหละกินก่อนคนไหนก็กิ้นก่อน
พอดีไอ คูดตัวตั้งเตาไม่ตรงจากเลน
มาเด้อจ้าเด้อมาช่วยกันกินของกันเด้อจ้าเด้อ
อาโจเอาหมูไหมล่ะคะ
นะ นะของหนูไม่ใช่นี่
แม่หนูเห็นป่าแต่ไม่ได้ถือ
อืม ไหนเรายายไหนเราจานยายสิ
ก็หนูวางไว้ให้ตรงเนี้ยก็ยายเอาไปใส่กุ้งไง
โดไปเอาถ้วยมาให้ยายเอาอุ้ย
ไว้
เอาไปใส่ผักเอามาใส่นี่นี่บุผักเอื้อนเนาะน่ะ เอานั่นมาหนองแก้ม นั่นแหละ
เราก็ได้
ไหนไอ้แมวนั่นล่ะ ตะเกียบ อุ้ยต้องปัจจัยมาให้พอนะแต่เดี๋ยว
ไม่พอ
เนี่ย
นึกว่าสามอัน
ไอ้อัน
ตอนนี้อยู่ที่ได้
ลูกชุบเอาอะไรแล้วลูกน้ำหวานเอาอะไร
เดี๋ยว ดูเองเดี๋ยวนี่ก็ได้
เออเอาใส่น้ำแข็งไป
นี่เกลเลยของคุณ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
นี่ที่ไว้น้ำแดง
หนูวางไกลๆเตาเพราะว่า
มันตอนนั้นเสียงใครโทรมาอืมใครโทรมา
แก้วมันร้อน
เอานะ
เออมีโทรมาแต่ว่าขึ้นภาษาอังกฤษน่ะเฮ้ยนายมันคิดไว้ว่าเนี่ยนาย
นี่หมูจับวางไว้ตรงนี้
เออใช่
ดีครับ
มาได้จ้านี่มัวแต่ห่วง
มาจ้ะเด้อนี่
<laughs> เลย จะได้คุยกับ เอฟ ซี เลยจ้ะดิ
เอฟซีมากินในอย่างน้องแก้มด้วยจ้า
อืม
พักมันเมื่อหนูบ้างเลย
เฮ็ดได้ยังอ่ะ
โดกับใจเขาว่างไว้
จะไปไหน
เออก็เอียงแล้วนั่นน่ะ
มาเออ
นี่
ยังเราบุกยัง
ของจริง
มาของหนุ่มแนน
อืม
อ่าเปิดกล่องคุยกับยายค่ะบอก
ยังไปนู่นแหละลูก
Happy birthday ยายยัง
ยังไม่ถึงวัน ไม่ถึงวัน ยังไม่ถึงวันเลย
Happy birthday ยายยัง
มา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  ไม่นั่งนะทิพย์ไปลูก ยิ้มไม่ยายจักนิดเหรอเฮ้ย ยิ้มมือยินฟัน ยิ้มมือยินฟัน
ก็เห็นไปตลาดไหนก็น้องนิ้งมาไม่เห็น
โอ้ พี่จะตั้งอย่างอื่น
ติ้งอ่ะ
มามา
ไหนดีไปแน่
ไม่ไป
ทานเองมันหมดเลยเด้
กินอะไรนั่น
ใส่ทานหน่อยโพด
อะไรฟันรุดนี่ ฟันรุดนี่ คุยกับใครน่ะจริง จริงคุยกับใคร
กินก็ใส่อะไร
จ้ะ
อืม
บ้านพี่โยจะได้กินเนื้อย่างกินอะไรก็อย่างนี้แหละจะมีเนื่องในโอกาสสำคัญอันนี้แหละจ้ะ วันเกิดอะไรอย่างนี้นะจ๊ะนี่ ก็เป็นถือว่าเป็นเมนูอาหารหลักของ
แม่
ครอบครัวพี่โยเลยแหละจ้ะ
เนี่ยแม่หมานเลย
<laughs> เสียใจนะ
คนหมานเนาะ
เอ้ ปะโชคหนูขอวุ้นเส้นหน่อยค่ะ
มาทันไหมล่ะ มาทันไหม
น้องเคยมาจากหู
อืม
อืม
เขาทำให้
ทางไหนน้ำซุปเรา
เออไหนถ้วยแล้วไงเอาถ้วยมานะ
น้ำซุปไปไหนหมด โดนัทเฮ้น้ำซุปไปไหน
เสียง
เอาถ้วยนั่นมาลูกจะได้เอานี่มาให้ เอาแม่
หนูด้วยข้าวโพ
จากก็นั่งกินนั่งพูด
ด
มาจะให้
นั่งคุยกันไปนะจ๊ะก็ ถือว่าเป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งนะจ๊ะนี่ที่ว่าได้กินเนื้อย่างกินอะไรกัน
เอาใส่ในนี่เลยน่ะ เออใส่ต้องใส่เลยนี่เนาะมันน้อยอันนั้นมันเล็กนั่นได้ไหม
วางไว้ข้างหลังนู้น
พักนี่เลยมัน
ยาย
มีเบียร์ได้นะมีเบียร์โชว์เบียร์อะ
ขา
น้องเคยได้น้ำเดี๋ยวเป็นไร
<laughs>
อ่ะ
สาวพี่โยนี่ทานมันหมดหรือเปล่าเนาะ รอนาน ไม่สั่งจักทีเลยทานหมด
นิ้งเอาทานใส่กระบะมาสลูกเอามูลไม้น่ะต้องเอานั่นน่ะลูกเอามาเลย ได้มาเปลี่ยนใหม่เลย
มืดไม่มองไม่เห็นคนเลย
เออ
จริงดำ อยู่ป่าอ้อยแต่ว่าจะนอนก็ไม่จ้า
ห้องห้องห้องแน่นเหลือจากตัวเรา
จ้ะ
เหลืออืมถามเงิน
เออเสือแล้วจะตัวจริงเจ้า
เหลือจากตัวเราเหลือ จึงเจ้าลา
เดี๋ยวจะสั่งมาให้ใหม่
ได้
หมดเลยนี่
เอาเสือไหม เสือเอาจากตัว ฟรีก็ไหนหรอไปสิบห้าบาท
ฟรีนี่แหละแก เออ ของฟรีไม่มีในโลกนี่แหละมีแต่ยายนี่แหละ
ของฟรีไม่มีในโลกมีแต่ของยายนี่แหละแต่ยายทำนะ เอาตัวเดียวหรือสองตัว
ไปลูก
ถามมันถามดังว่าเกลือมดยัง
อืม
เธอมาอย่าง ไม่กาบอกอ่ะกาบอเหลือสามตัว
เหลือของของหนักแน่นสองตัวของหนักบกสองตัวมันจะเหลือตรงไหนล่ะ
หมดแล้ว
ต้องปลูกได้จากตัวแล้ว นี่นั่นเมื่อเดี๋ยวนี้
เหลือสอง
โอ้ก็ให้อันนั้นก็ก็ให้มันซื้อนั่นแหละ
เหลือสองเหลือสองเอาตังจ่ายมา
อืมเอาตังจ่ายมาเลี้ยงโผง
จ่ายตังค์
อ๋อเหลือสองหรือว่าประโชกเหลือสองตัวเอาตัวเดียวใช่ไหม
ตัวเดียวหรือสองตัวแล้วมึงมาเหยื่อกันคนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก่อน
อืม
ใช่แก้มแก้ม <laughs> เอาสองตัวใช่ไหม
สองตัวนั่นแหละ
อ๋อ โอนตังมาได้เด้อ
ใส่คนละตัวก็จะได้ใส่ด้วยกัน
ฮะ
วุ้นเส้น
เราพี่นิวโอนให้ยังหล่ะมันเขาบัญชีเขาดอกดิไม่ได้เขาบัญชีธนาคารนั้นหนึ่ง
ส่วนราคาหาเหลือตัวละแปดสิบบาท
ลดราคาให้แล้วตัวแปดสิบบาทลดห้าบาทสองตัว
ร้อยหกสิบสองตัว
ร้อยหกสิบบาท
แล้วยายจ่ายให้ก็ได้
อ่าขอบคุณยายยังยายจะจ่ายให้
เออแล้วยายจ่ายให้ก็ได้
ไปพรให้ยายก่อน
จุ๊บจุ๊บยายยัง
จุบยายยัง
อย่าจุ๊บเลยเดี๋ยวฟันมึงจะรุดติดกู
ยาย
อ่า
ไม่ได้ของยายมา
อืมเอาเลยลูก
อวยพรให้ยายยังไงมันคือยาย
แล้วสุดแบบนี้
ยัง ยังไม่ถึง
ยังยัง
มันที่ยี่สิบเอ็ดน่ะแต่ก็
นะ ฟัน
โอเคโอเค
จัดให้ก่อน
กระโดด แก้มฟันกระโดดไหน เขากระโดดตรงนี้เลย
โอเค
ใกล้ไปจับจอดหนึ่ง เนี่ย
ตรงนี้บัญชีธมารดา
แกแหล่ดีด้วย
แม่ นั่นกระโดดอ่ะ
อ๋อโอเคค่ะ กินข้าวกินน้ำซะ
อืม อร่อยอร่อย
นี่ได้ที่น้องเกมแม่รวยหนึ่งโบกยายสิ
ครับบุ
โอ้พักกันเยอะเลย
โอ้มาได้จ้ะนี่ลืมไป เอฟซีดา
เงียบเงียบจ่อยไปเลยเนาะจ้ะเนาะ
นั่งหัน หลังให้ เอฟ ซี แล้วจ้ะนี่
แล้วพี่จะเปลี่ยนสีสีอะไรพี่จะเปลี่ยนสี
โอ้ย โอ้ย น้ำกระเด็นรัว
ในแน่นี่แหละสู้ก็
นี่เมื่อกี้หนูโดนเด่นไปค่ะ
เอามา
เดี๋ยวชิมข้าวโพดก่อน
อร่อยไหมน้องแก้ม
อ่ะไปให้พ่อ
นี่ก็ไม่ได้ชิม
รับแอมก่อน
รับทราบ
อ่าน้องแก้วไปให้พ่อได้อไป
น้องเติร์ด หมู
พักก็หล่นถาดเลยจ้ะนี่
น้องแก้มไม่เอาแค่รถไปให้น้องแก้มได้แล้วนะ
นะคือใส่เอง
มาเด้อจ้ะเด้อมากินด้วยกันเด้อจ้ะ
คือไม่ใส่
ไอ้ลี่ก็เลยนั่งตะแคงถนัดมันทางนี้จ้ะถ้านั่งนะก็ เลยตรงเอียงๆเนาะจ้ะน้องมันปวดหัวเข่าไอ้ท่านนั่งบนตู้ก็ไม่ไม่มุดกันจ้ะ
ทำยังไงเอา
ครอบครัวใหญ่นะจ๊ะ
นี่ยังมาไม่ครบเนี่ยจ้ะนี่นะ
ยังมาไม่ครบอีกเด้อจ้ะนี่ยังเหลืออีกสองสามคนสี่คนห้าคนนู่นจ้ะ
พี่เตยไม่มาเลย ไหนหนูเห็นพ่อยืนเนี่ย
จ่ายแล้วก็จะครอบครัว
เนี่ยพ่อยืน ดู
บอกให้เอา
ขานี้ตกอันล่องขา
ค่ะมันพูดเถอะ
เช็ดเลย
เหลือใส่ตู้เย็นมาไม่มาให้ประตูมันกินหนึ่งอ่ะ
ถ้าไม่ทำอีก ทำเอง มีข้าวยิงแข่งหมูเดี๋ยวยายกัน
วุ้นเส้นดึงดึง
บุรีรัมย์
หนูเอาแครอทไหมคะ
เอาค่ะ
ใส่
ต้องใส่เลยเลย นั่น เร็ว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 
ทานอันนี้มันเป็นอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทานมันหมดหมดเพราะอะไรปะ
นักเละใครแหละคนก่อให้
ทานของใครดิ
ทานมันหมด
ของเงินเนี่ย ทานอันไหนเดี๋ยวที่เนี่ยทานอันไหน
บ้านนี้
อันนี้มันทาน เด่นสื่อมากเป็นดิ อืม
อันนี้ฉันเอาของเงิน อันนี้แม่อันนี้
ยังไม่ใจเราลูกอันนี้ยังไม่ใจเลย ว่าไม่มะขามนางฟองนี่เขาดูจะถูกไหมนี่
ต้มจะพักกินก่อนเลยจ้ะช่วงนี้เพราะว่าหมูสุกไม่ทันไฟไฟหมด ไฟไม่แรง
ของชอบหนูในทัศน์พวกเนี่ยหนูชอบ อันดับหนึ่งคือแครอท
อ่า
ทำไมรู้ไม่ใส่ล่ะ
มันอยู่ก็ยาย <laughs> มันอยู่ก็ยาย
ลูกเอาแครอทมาฝากนี่
อยากให้ว่าไอ้ลองได้กิน
มาเด้อจ้ะเด้อคนไหนเลิกงานเลิกไอ้เลิกโอ้มากินด้วยกันเลยจ้า
ครับ
จน
ไป
ไม่กินน้ำพริกแล้วไม่เป็นไร
วันนี้ก็ไปตัดอ้อยกลับมายังไม่ได้อาบน้ำเลยจ้ะนี่มัวจะไปเอาเนื้อย่างเอาอะไรได้ เลยมานั่งกินก่อนเดี๋ยว อาบดึกๆเอาก็ได้จ้ะวันนี้ก็เชิงอากาศในหนาวเท่าไหร่
ยายต้ม ยายต้มปลาหมึกให้หนูหน่อย
ก็ยายก็เอาไปทางนี้เลยเด้
ว้าย
ปลาหมึกที่มันเป็นแบบแตกๆในปาก
โอ้โอ้มันอยู่ตรงไหนดูลูกเครื่องมันไปแตกอยู่ตรงไหนนี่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 เอานี่ นี่นะตาก็เองค่ะ
แตกเตี้ยปัวในปาก
อืม อืม อ่ะ
ข้าวสอนมาให้แม่
อ่ะ อ่ะแม่ อ่ะ
เออได้ละ ได้ละได้ละ
แม่อย่าเพิ่งกินนะ
ทำไมล่ะคะ อ้าวนี่ว่างไว้นะ
ไม่
มันจะอร่อยด้วยจ้ะนี่
อ้าวนี่จ้ะ เอานี่คนละเอาพุดพุดเอาหนูพุดดูดึก
ยันอยู่นี่
แน่นแน่นนะ อ่ะ
นาเวทนาเนาะ
ใช่
อะไรนะ อยู่ในป่ามาก เขาว่าใครอ่ะ
หนูมาเป็นคนหวานมาเป็นไงล่ะ ไหน
น้ำทำน้ำแข็งหน่อย
มาไปเรียนมามากินน่ะ
อะไร
มาเด็ดจัดอร่อยจริงๆเลยจัดเจ้านี่ ถ้าพี่โยอยากกินเนื้อย่างแท้ก็จะไปกินร้านนี้ประจำนะจ๊ะ ร้านแม่พรนะจ๊ะอยู่ อยู่แถวตำบล หนองบุญนาคนะจ๊ะ แถวซับตะคอนะจ๊ะ
แต่ ได้เยอะแต่แก่ พี่ต้มอยู่ อันนู้นตอนต่างแก่ได้อ่ะ
อร่อยจนพูดไม่ทันเลยค่ะ
อืม
แซ่บ รู้สึกรู้รู้ตอนต่างแก่ได้ ของพี่ มีส่ง
ผักบุ้งใหม่ค่ะขอผักบุ้งใหม่
เยอะไหม แก้มจริงกูอัพแหละ
ตรงนั้นมีไหม
ไม่ย่าง เดี๋ยวทำตามมาเลย เดี๋ยวทำตามนะอะไรนะ
อืมเว้ย อาจจะพักกันเว้ยว่ะ อันนี้ก็โทษเมียมึงนะ
อืม
มาเด้อจ้านี่
ทำยังไงเรากลุ่มกิน
เอาหมูต้มนะแม่
เอาลงลงเขาอืม
หมูต้ม อย่าง อย่างในเมืองราชแล้วค่ะ ไวไวไว
แกไม่ได้หนึ่งอันสองอันสามอันสี่อันไม่ได้สี่อันหรือว่า
เอาละจากคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้จ้ะแต่ว่าพี่โยก็ ครอบครัวนี่ก็จะนั่งกินกันต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะแล้วก็นั่น เพราะว่า
อันนี้พี่
ถ้านั่นไปก็จะนานไปนะจ๊ะพี่โยก็เลย นั่นก็ พามาดู เลี้ยงวันเกิด ให้เมลี่นะจ๊ะ พาหลานๆน้องๆมากินเนื้อย่างกันพี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า